นี่ครับทุกคน วันนี้จะพามาขึ้นเขา พระตำหนักครับผม ที่พัทยานะครับ นี่ก็จะเป็นระหว่างทางนะครับผม ชันมากครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ ขึ้นมาบนเขา ชมวิวเมืองพัทยานะครับ เต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวก็เดินลงมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ที่แรกผมว่าจะขับรถขึ้นครับกลัวรถไม่ไหว โอ้มีแต่คนจีนครับ ขึ้นไปครับผม ครั้งก่อนผมเอารถขึ้นมานะครับ โอ้รถ เกือบขึ้นไม่ได้ครับ ชันมากครับผม นี่เป็นทางลงหรือเปล่าผมเดินย้อนสอนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม นี่ครับ ถ้ารถ สภาพดีๆก็ขึ้นได้ครับ นะก็มีรถครับดูทางลงครับ ชันมากครับต้องต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับผม จึงจะขึ้นได้ โอ้เหนื่อยครับผม เดินมาสักพักก็ รู้สึกเหนื่อยครับผม ดูครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะครับเดี๋ยวจะให้ชมวิว เมืองพัทยานะครับเดี๋ยวจะให้ชมวิวนะครับ นี่ก็ ให้ดูให้ดูนิดหน่อยครับเดี๋ยวยังไม่ถึงนู่นนะนู่นนะครับ จะเห็นเมืองพัทยาทั้งเมืองเลยนะครับผม เห็นทั้งเมืองครับ ขึ้นมาตรง นี้นะครับ โอ้โหมีไก่ด้วย ไก่แจ้ กว่าจะขึ้นมาถึงนะครับผม เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะเป็นที่ชมวิวนะครับผมสทลห้าพัทยาครับ ที่เขียนไว้อ๋อเป็นวิทยุครับผม สวยครับวิวตรงนี้สวยมากนะครับ นี่ครับ คือ มันเป็นมุมที่สวยที่สุดนะ ผมว่า นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมวิวตรงมุมนี้นะครับผม เมืองพัทยาทั้งเมืองเลยนะครับ นี่นะครับผม
好亮啊！前面去去去，开完就走了。
นักท่องเที่ยวจะขึ้นชอบขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ ข้างล่างนู้นก็จะเป็นเมืองพัทยาเป็นหาดนะครับผม น่าจะเป็นหาดหาดพัทยาครับผม สวยครับ ตรงนี้ก็ เป็น ที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นมาชมวิวแล้วก็จะมาขอพรครับ กรมหลวงชุมพรนะครับ ที่จะมี ท่านจะยืนตะงาสวยงามอยู่ตรงนี้นะครับผม ทุกคนก็ขึ้นมาขอพรกราบไหว้ให้มีความสุขครับผม ทั้งฝรั่งทั้ง ต่างชาติครับผมก็จะมาขอพรท่านที่นี่นะครับผม นี่ครับผม อีกฝั่งนะครับผมก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น วัดนะครับผมวัด พระบาท พัทยานะครับผม ครับผม ฝั่งทางนี้ก็อาจจะมาไหว้พระ ไหว้พระนะครับผมฝั่งนี้ ไปดูนะครับผม อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับผม ตรงนี้ที่เขาพระตำหนักนะครับผม ก็จะมี ครับผม ก็มาขอพรได้นะครับผม แล้วก็ นี่ครับจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับผม ที่ เขาพระตำหนักนะครับผม ขึ้นว่าเหนื่อยแล้วนะครับ ลงก็เหนื่อยเหมือนกันครับผม เดี๋ยวรอให้ ขึ้นมาทุกคนก่อนนะครับผม ถอนหายใจกันทุกคนครับ เจอบททดสอบครับ อากาศก็ร้อน ข้าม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  welcome welcome นี่ครับผม เกาะแขนกันขึ้น นี่ผมกำลังเดินลงครับผม
นี่หอบเลยเหมือนกัน
น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับผม เอาน่าจะจอดรถไว้ข้างล่างแล้วก็ให้เดินนักท่องเที่ยวเดินขึ้นมา เพราะว่าทางขึ้นเขาลงเขา ชันครับผม โอ้ ส่วนมากก็จะเป็น คนจีนนะครับผม นักท่องเที่ยว ชาวจีนไชน่านะครับผม โอ้โหมีเจ้าถิ่นสามตัว มาต้อนรับนักท่องเที่ยว โอ้โหนะครับผม บางคนถ้าขึ้นไม่ไหวเขาก็จะจอดพักก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เขาพระตำหนักนะครับผมก็ ถ้า เพื่อนๆผ่านมานะครับพี่ๆผ่านมาก็มาแวะชมได้ครับชมวิวเมืองพัทยาครับผม ขึ้นไปข้างบนนี่สวยงามมากครับผมสวย วิวดีครับผม เห็นทั่วเมืองพัทยาเลยครับผม ก็ นักท่องเที่ยวน่าจะมากันทุกทุกทุกกลุ่มนะครับผม น่าจะเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของเมืองพัทยานะครับผม นะครับผม